สวัสดีครับพี่ตุลอยากถามว่าเราไหว้ศาลพระภูมิได้ไหมครับ ก็มีคนบอกว่านับถือพุทธไม่ควรไหว้หรือยึดถือเป็นสรณะอีก ผมเองนะคือถ้าเป็นศาลพระภูมิหรือว่า เป็นรูปศักดิ์สิทธิ์อื่นที่คนอื่นเขากราบไหว้กันเนี่ยอย่างเวลาผ่านผมก็ทำความเคารพนะยกมือไหว้นะ คือไม่ใช่ไปทำเป็นพิธีหรือว่าไปมีใจเนี่ยกราบไหว้อะไรเป็นพิเศษแต่ว่าทำความเคารพด้วยใจที่มีความอ่อนน้อมด้วยความ รู้สึกว่าเราเป็นผู้น้อยด้วยความรู้สึกว่าเราเป็นมนุษย์นะแล้วถ้าหากว่าท่านจะมีความเป็นจิตวิญญาณที่สูงส่งเหนือภพเหนือภูมิของมนุษย์อยู่เนี่ยเราก็ได้ไหว้สิ่งที่มีคุณวิเศษสิ่งที่ดีนะครับกว่ามนุษย์แน่ๆแหละนะ คือไหว้ด้วยใจแบบไหนนะไหว้ด้วยความรู้สึกแบบไหนตัวนี้เป็นตัวชี้ว่าเรายึดอะไรเป็นสรณะถ้ากราบไหว้พระพุทธรูปนะด้วยความเคารพสุดซึ้งนะกราบไหว้ด้วยอาการที่ว่าเราจะมาสวดมนต์ถวายพระพร นะสวดมนต์สรรเสริญคุณของท่านนะครับเป็นประจำทุกวันอย่างนี้เรียกว่ากราบไหว้ด้วยความยึดไว้เป็นสรณะ กราบไหว้ด้วยความ มีใจระลึกถึงพระคุณของท่านนะว่าเราได้ดีมีสุขมาเนี่ยหรือว่ามีความเติบโตทางวิญญาณมาก็เพราะว่าเราได้พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งทางจิตวิญญาณนะแต่ถ้าหากว่าผ่านศาลพระภูมิแล้วยกมือไหว้นะทำความเคารพนะหรือบางคนนะอาจจะพิเศษหน่อยผ่านศาลพระภูมิแต่ละแห่งแล้วถึงกับบอกได้เลยนี่ศาลพระภูมินี้สว่างมากศาลพระภูมินี้ตุ่นๆนะศาลพระภูมินี้ มีความรู้สึกน่าเลื่อมใสอะไรแบบนี้แล้วไหว้ไปตามคุณธรรม ของแต่ละศาลพระภูมิสิ่งที่อยู่แฝงอยู่ในศาลพระภูมินะด้วยอาการที่มีความเคารพด้วยอาการที่มีความยกย่องในคุณงามความดีท่านได้นี่อย่างนี้ยิ่งดีเลยเพราะว่า ตามหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าก็ยังให้บวงสรวงเทวดาได้นะคือหมายความว่าให้ทำความเคารพแล้วก็ให้ระลึกถึงคุณของเทวดาว่ามีอะไรบ้างนะก่อนที่จะไปเป็นเทวดาท่านทำกรรมอะไรกันมานี่อย่างนี้เนี่ยเป็นการเอาใจไปอยู่กับของจริง พูดง่ายๆก็คือว่าเส้นทางแห่งการเป็นเทพเนี่ยนะเราระลึกถึงอยู่ด้วยการเอาอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นตัวตั้งนะสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่รู้สึกได้ด้วยใจนี่แหละอย่างเวลาที่เราทำพิธีบวงสรวงหรือว่าเรา ไปกราบไหว้หรือ ยกมือไหว้แค่ยกมือไหว้ผ่านเดินผ่านแล้วก็ยกมือไหว้ด้วยความอ่อนน้อมเนี่ยนะแล้วเกิดความรู้สึกอย่างไรมีความชื่นใจมากหรือมีความชื่นใจน้อยนั่นก็เรียกว่าได้ กระทำเทวตานุสติแล้ว อันนี้เพื่อความชัดเจนอีกนิดนึงคือ เดี๋ยวคนจะสงสัยว่าผมให้คำแนะนำแตกต่างจากคำถามที่แล้วอย่างไรนะอย่างกรณีของ น้องพรอาจจะ มีใจผูกพัน กับพวกเทพเป็นพิเศษนะด้วยความรู้สึกลึกๆอ่ะที่มันอยู่ในใจแต่ว่าของเราเนี่ยอาจจะแค่ด้วยความรู้สึกว่าอยากเคารพอยากทำการกราบไหว้ ธรรมดาไม่ได้ยึดว่าเป็นสรณะไม่ได้ยึดว่าจะต้องโยงใจไว้กับพวกท่านนะแค่เดินผ่านหรือว่านะมีการทำพิธีกันในบริษัทหรือว่าตามบ้านตามเรือนอะไรเนี่ยเราก็ยกมือไหว้เราก็แสดงความเคารพตาม มารยาทอันดีที่ผู้น้อยพึงมีต่อผู้ใหญ่แบบนี้นะอย่างนี้นอกจากจะไม่เป็นไรแล้วยังได้บุญด้วยได้บุญอันเกิดจากการเคารพนะทำจิตให้มันมีความอ่อนน้อมนะครับอันนี้พระพุทธเจ้าถือเป็นมงคลทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากนั้นที่จะได้เป็นของแถมก็คือนะถ้าหากว่าเราทราบว่า เทวดาหรือว่า ผู้ที่อยู่ตามศาลพระภูมิเนี่ยนะ ซึ่ง บางทีก็ มาอยู่กัน แบบเรียกว่าเอาตัวทั้งตัวมาอยู่เอาร่างอันเป็นทิพย์มาอยู่ถือว่าศาลพระภูมิเป็น วิมานนะหรือบางท่านเนี่ยก็แค่ส่งจิตมาตามคำเชิญนะส่งจิตมาเฉยๆนะถ้าเราสามารถรู้ได้ก็จะได้ ถือเป็นโอกาสระลึกถึงนะว่าทำกรรมอะไรจึงได้ไปอยู่ในที่สูงแบบนั้น